สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาตรวจนะครับต้นพริกนะครับโดยเฉพาะต้นพริกที่ มีลูกแล้วนะครับ ติดดอกติดผลนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงที่ ขยายลูกนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกนะครับพริกนะครับเม็ดพริกมีน้ำหนักมีเนื้อนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมีน้ำหนัก มีเปลือกหนาเนื้อหนานะครับ ช่วงนี้พริกก็จะต้องการนะครับพวก นะครับปุ๋ยนะครับตัวท้ายนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่า0060นะครับ เพื่อที่จะทำให้นะครับเม็ดพริกนะครับ มีน้ำหนักมีเมล็ด นะครับมีไส้นะครับที่มีเนื้อแน่นนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะพูดง่ายๆนะครับผมนะครับ ต้นนี้นะครับผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ย0060นะครับ เอามาดูครับว่าผมจะใส่ยังไงนะครับผมมาดูกันเลยครับ นี่ก็คือนะครับถุงปุ๋ยนะครับ0060นะครับ ผมจะใช้นี่นะครับโจกนะครับ เป็น แก้วกาแฟนะครับตักเอานะครับ ผมตักเอาไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ผมเตรียมน้ำมานะครับประมาณ 5 ลิตรนะครับประมาณ5 ลิตรนะครับ ผมจะ ตักเอานะครับตักเอาใช้ช้อนตักเอานะครับ5ช้อนแกงนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ2นะ3 4นะครับ5นะครับ ตักลงไปใน น้ำที่เตรียมมานะครับแล้วก็คนๆนะครับให้ละลายนะครับผม ปุ๋ย0060นี่ ละลายง่ายนะครับละลายง่ายนะครับ ไม่ต้องแช่นะครับไม่ต้องแช่ ผสมน้ำแล้วก็คนๆนะครับ คนๆสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับปุ๋ยก็จะละลายจนหมดนะครับ เมื่อปุ๋ยละลายดีแล้วนะครับ ผมก็จะ ตักเอานะครับ ตักเอาขึ้นมาสัก นี่แหละครับประมาณ200-250 ซีซีนะครับมา เทลงในน้ำนะครับน้ำเปล่าที่ผมเตรียมมา ประมาณ8 ลิตร 9 ลิตรนะครับผมนะครับ จากนั้นผมก็จะ ใช้น้ำหมักนะครับเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ มาเติมลงไปนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือ นะครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็จะ ปกติผมก็จะใช้น้ำหมักในครัวเรือนนะครับใส่ ในโคนต้นพริกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เมื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่น้ำหมักในครัวเรือน ลงไปด้วยเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาอีกอย่างนะครับ ก็จะทำให้นะครับกรดฮิวมิกฮิวมัส ในน้ำหมักเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ ให้จับกับ แร่ธาตุนะครับโดยเฉพาะแร่ธาตุ โพแทสเซียมนะครับที่จะเข้าไป ช่วยในการทำให้ต้นพริกแข็งแรงนะครับแข็งแรง นะครับและก็เคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลนะครับไปสู่ผล นะครับแล้วก็ทำให้ ต้นพริกนั้นนะครับผลพริกนั้นนะครับ เจริญเติบโตมีน้ำหนักมีเนื้อนะครับมีไส้ ป้องกันไม่ให้ไส้ล้มนะครับ ป้องกันให้ผลพริก มีความคงทนแข็งแรงนะครับ ท่านใดนะครับต้องการที่จะใส่ เป็นเม็ดอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่ลงไป เลยในโคนพริกก็ได้นะครับ ต้นละนะครับต้นละก็ไม่เกิน1ช้อนแกงนะครับต้นละไม่เกิน1ช้อนแกงนะครับแบ่งใส่ข้างละครึ่งช้อนก็ได้นะครับ ใส่สองข้างนะครับข้างต้นนะครับ ห่างจากโคนต้นสักประมาณ ครึ่งฝ่ามือก็ได้นะครับผมนะครับ ส่วนผมนะครับผมจะละลายน้ำนะครับ ใส่แบบนี้นะครับใส่แบบนี้ แล้วที่เหลือนี้นะครับที่เหลือนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราเก็บไว้ใช้ครั้งต่อๆไปได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปใส่กันเลยนะครับผมนะครับ เนี่ยครับต้นไหนที่ มีออกดอกติดผล แล้วนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับผมนะครับ ตักเอาสัก เอานี่แหละครับประมาณ100นะครับ100 ซีซีนะครับ100 ซีซีนะครับตัก ลดลาดลงไป ในโคนต้นเลยนะครับผมนะครับ การใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ โดยการละลายน้ำแล้วก็ค่อยมา เทใส่นะครับ ก็คล้ายๆกับ ที่เขาใส่ปุ๋ยในระบบน้ำหยดนะครับ ก็คือ ปล่อยไปกับระบบน้ำนะครับ โดยการทำให้ปุ๋ยละลาย ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้นะครับต้นพริกของเรานะครับ สามารถที่จะดูดซึมนะครับ เอา แร่ธาตุสารอาหารนะครับ โดยเฉพาะธาตุ โพแทสเซียมนะครับ ไปใช้ ให้เกิดประโยชน์โดยไวที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นการ ใช้ปุ๋ยนะครับที่ประหยัดนะครับผมนะครับ แล้วก็เห็นผลไว นะครับปุ๋ยชนิดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ การใส่แบบนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ทุก 5 วันถึง 7 วันนะครับ ทุกๆ 5 วันถึง 7 วันนะครับผม นะครับ โดยใส่ได้บ่อยๆนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับผมนะครับ การใส่ไม่ว่าจะใส่เป็นเม็ดก็ได้นะครับ ใส่เป็นเม็ดโดย ตักใส่นะครับ ต้นละ ไม่เกิน 1 ช้อนแกงนะครับผมนะครับ โดยไม่เป็นอันตรายต่อ ต้นพริกนะครับ เพราะว่าปุ๋ยชนิดนี้นะครับ มันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ โพแทสเซียมมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ มีฤทธิ์เป็นด่างไม่ใช่ฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ก็จึงไม่สามารถทำอันตรายต่อต้นพริกได้นะครับ แต่ว่า ในปุ๋ย 0060 นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าคลอรีน นะครับเกลือคลอรีนหรือว่าคลอไรด์นะครับ ผสมมาอยู่มากนะครับ ก็ไม่ควรใส่เกิน 1 ช้อนแกงนะครับ เพราะถ้าใส่เกิน หรือมากเกินไปก็จะทำให้เป็นอันตรายนะครับ โดย ต้นพริกจะสะสม คลอรีนมากเกินไปก็จะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ แบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ รับชมไปด้วยกันนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ